ช่วงประสบการณ์ตรงของผู้ดื่มจริง สมุนไพรเพื่อสุขภาพคาวตองโดย
ครับกลับมาพบกันเช่นเดิมกับอาคมข่าวตอง
อาคมคาวตอง
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับกลับมาพบกันเช่นเดิมกับผมอาคมข่าวตอง วันนี้เดินทางมาที่จังหวัดกระบี่พร้อมกับทางคุณหมออุดมรินคำและทีมงานข่าวตอง มาเยี่ยมผู้ที่มีประสบการณ์จริงในการดื่มสมุนไพรข่าวตองแล้วเห็นผลจริงนะครับเพื่อที่จะเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆท่านที่ท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจไม่รู้ว่าจะหาทางออกกับชีวิตยังไงกับโรคร้ายที่เข้ามารุมเร้านะครับวันๆเดือนๆมัวแต่เที่ยวไปหาโรงพยาบาลเหนือใต้ออกตกที่ไหนดี ไปที่นั่นเขาบอกว่าไหนดีไปที่นั่นนะครับแต่อาการก็มีแต่ทรงกับทรุด จนได้มาพบกับทางสมุนไพรคาวตองซึ่งทางเภสัชกรอุดมรินคำนะครับเป็นผู้ผลิตและวิจัยค้นคว้าและเป็นสมุนไพรระดับพื้นบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยสมุนไพรไทยเพื่อคนไทยนะครับวันนี้คุณหมออุดมก็เดินทางมากับทางทีมงานนะครับในวันนี้เชิญคุณหมออุดมทักทายคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมอุดมรินคำนะครับ ก็ คำนะครับ ก็ เป็นผู้ที่พัฒนาวิจัยสมุนไพรคาวตองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ องค์ความรู้ที่ได้มาเราก็เอามาพัฒนาต่อยอด เป็นคาวตองแม็ก แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคาวตองแม็ก ยี่ห้อเดียวในปัจจุบัน แล้วก็ได้มอบหมายให้ทางคุณอาคมเป็นผู้ดูแลทางภาคใต้ทั้งหมดนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็ได้พัฒนามาเป็นแคปซูลอีกอย่างหนึ่ง ขึ้นทะเบียนเป็นยาแผนโบราณนะฮะ วันนี้ก็มีโอกาสดีที่จะได้มา ใช้เวทีนะครับ สถานีวิทยุต่างๆในภาคใต้ได้มาให้ความรู้กับท่านที่กำลังรับฟังอยู่นี้นะครับ หลังจากที่คุณอาคมได้สอบถามข้อมูลแล้ว ผมก็จะได้ขออธิบายท้ายบทสัมภาษณ์
ครับผม
อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับนี่คือเภสัชกรอุดมรินคำที่เดินทางมากว่า พันกว่ากิโลจากเชียงใหม่นะครับลงมาที่จังหวัดกระบี่เพื่อมาเยี่ยมเยียนท่านผู้ที่มีประสบการณ์ในการดื่มสมุนไพรคาวตองและคุณผู้ฟังครับตอนนี้ข่าวดี ข่าวดีอีกแล้วครับกับสมุนไพรคาวตองทางคุณหมออุดมนะครับได้พัฒนาต่อยอดจากคาวตองชนิดน้ำนะครับมาเป็นคาวตองชนิดแคปซูลซึ่งหนึ่งกล่องบรรจุสามสิบแคปซูลนะครับจะใช้เวลาในการรับประทานได้สิบห้าวันทีนี้ คาวตองนะครับชนิดแคปซูลมีจำหน่ายแล้วตามศูนย์จำหน่ายสมุนไพรคาวตองทั่วๆไปนะครับวันนี้เราเดินทางมาที่กระบี่มาพบกับคุณพี่ท่านหนึ่งซึ่งมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับว่ามีปัญหาเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปพบกับทางคุณพี่เขาดูนะว่ามีปัญหาเรื่องอะไรนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับ
ครับคุณพี่ชื่อคุณ
บุญประเสริฐ
นามสกุลครับ
รุ่งเรืองศรี
ครับอยู่บ้านเลขที่
สี่สิบแปดหมู่หนึ่งตำบลเก้าดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่
กระบี่นะครับ
ครับ
ครับ คุณพี่ประเสริฐอายุ
ที่มา
สี่สิบห้า ปีนะครับพี่มีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรครับ
เรื่องเบาหวาน
เบาหวาน
ครับ
เป็นมานานหรือยังครับ
เป็นอะไรอายุสามแปด
อายุสามสิบแปด สี่สิบห้าปีก็เจ็ดปี
ครับ
ครับแล้วช่วงนั้นไปรักษาที่ไหนครับ
รักษาโรงพยาบาลกินยา
โรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลเขาพนม
ครับ
โรงพยาบาลเขาพนมนะครับก็มีประวัติการรักษาอยู่ที่นั่น
ครับ
นะครับ กินยาไปแล้วอาการมันเป็นยังไงครับไม่ดีขึ้นหรือว่ายังไงครับ
น้ำตาลไม่ลดลดมาสามร้อยต่ำเลย
น้ำตาลเคยขึ้นสูงสุดเท่าไหร่
ห้าร้อย ห้าร้อยสอง
ห้าร้อยสอง
ครับ
แล้วมันไม่ช็อกเหรอพี่
มาเดี๋ยวพ่อมเพลียนะไม่มีเลย
ผอมนี่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่อะ
ห้าสิบสี่
น้ำหนักเหลือประมาณห้าสิบสี่ นะครับปกติก่อนนั้นเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้า
หกสิบห้าผอมไม่มีแรง
ครับ
ทำงานไม่ได้
เดินแล้วก็เหนื่อย
อืมแล้วปกติทำงานอะไรครับ
ตัดยางกรีดยาง
ตัดยางแล้วช่วงที่น้ำตาลขึ้นห้าร้อยสองเนี่ยไปตัดยางได้ไหม
มาไปไม่รถนอน
นอนที่
ก็เดินก็ไม่ไกลรถเดินทัก อิดตัวนี้ก็ต้องงอกเหนื่อย
เหนื่อยหอบไม่มีแรง
ครับ
แล้ว นอกจากที่ยาโรงพยาบาลแล้วเนี่ยห้าร้อยสองเนี่ยได้ฉีดไหม
ฉีดกันฉีด
ฉีดวันละกี่เข็มอะครับ
เช้าเย็น
ครั้งละกี่ซีซี
กลาง หกแปด
อ๋อ
ว่าเจ้าแปดวันจ่ายหก
วันละสองครั้งเช้ากับเย็น
ครับ
ถ้าไม่ได้ฉีดมันเป็นยังไงครับ
น้ำตาลขึ้นมาแล้ว
น้ำตาลขึ้นพรวดเลย
ครับ
ต้องคุมอาหารด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่า หรือกินยาโรงพยาบาลไปแล้วฉีดไปแล้ว มันดีขึ้นไหมครับ หรือว่ายังทำงานไม่ได้
ก็มันลดนะแล้วแต่มันลดเราสามร้อยตามชุดสองร้อยเรื่อยแล้วมันไม่ลดมา
ต่ำสุดนี่เท่าไหร่ฮะสองร้อยเท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบเรื่อยแบบนั้น
สองร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
แล้วสองร้อยเจ็ดสิบนี่ทำงานได้ไหม
ไม่ได้นะ
ทำไม่ได้นะครับ
นี่
กรีดทำสวนยางเนี่ยประมาณกี่ต้นนะครับ
จ้างเจ็ดแปดร้อย
เจ็ดแปดร้อยต้นแล้วก็ช่วงที่
ตัดจ้างจ้างจ้าง
เอ่อช่วงที่ไม่ได้ทำก็คือจ้างเขาตัด
ครับ
นะครับก็รักษาไป
ครับ
แล้วทางพี่บุญประเสริฐเนี่ย ได้มารู้จักสมุนไพรคาวตองได้ยังไงครับ
ข้างบ้านก็กิน แต่ข้าวตองแม็กก็
อ๋อตั้งแต่คาวตองแม็กรุ่นก่อนรุ่นแรกนะครับ
ก็เจอมาตั้งก็ปั้นก็กินแล้วนะ ก็แบ่งแบ่ง
อ๋อขอขอแบ่งเขากิน
กับแบ่งเจอไป
นะ เออแล้วก็กินไปแล้วมันรู้สึกมันดีขึ้นไหม
กับดีกินสามสี่ขวด
อื
ก็ยืดไปปักตึงมามากินนี่นะ
ม แล้วช่วง
ข้าวตองแล้ว
ช่วงช่วงกินตอนแรกๆเนี่ยอาการมันเป็นยังไงบ้างมันมีกระทุ้งมีอะไรบ้างไหม
นี่เมื่อยอะไรนะเมื่อย
เคล็ดเมื่อยกว่าเดิม
เมื่อย กับ เมื่อย
เคล็ดเมื่อยกว่าเดิมแต่ว่าก็ยังกินต่อ
กับกินจนหายเมื่อย
กินจนหายเมื่อย
กับ
นอกจากเมื่อยแล้วมีอะไรอีกฮะที่มันมันกระทุ้งออกมา เป็นผื่นคันมีไหม
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีนอกจากเมื่อยอย่างเดียวนะครับ มันเมื่อยก็กินต่อ
ครับ
แล้วตอนนั้นกินที่เป็นคาวตองแม็กไปกี่ขวดนะครับ
ที่ขวด
สี่ขวด
ครับ
แล้วน้ำตาลลดไหมตอนนั้น
น้ำตาลก็ไม่ไปตรวจ ก็ไปตรวจกันแล้วก็ยังสามร้อยสองร้อยไปนะ
ก็ก็คือไม่ ไม่ได้ไปตรวจ
ครับ
แต่กลับมาทำงานได้
ครับแต่ว่ามันร่างกายมันดีขึ้นแต่ไม่ได้ไปตรวจ
อืมแล้วกลับไปกรีดยางเลยไหมตอนนั้น
ก็ไม่เคยตี
ยังไม่กรีดทีนะครับหลังจากกินคาวตอง อ่าคาวตองแม็กเนี่ย ไปสี่ขวดอาการมันดีขึ้น
ครับ
นะครับแล้วร่างกายที่มันผอมซูบก็ดีขึ้น
ครับ
นะมีแรงเดินไม่เหนื่อย แล้วทีนี้หลังจากคาวตองแม็กแล้วมาดื่มคาวตองกี่ขวดนะครับ
ห้า ห้า
ห้าขวดแล้ว
กับ
แล้วอาการเป็นไงบ้างครับหลังจากที่มาดื่มคาวตองดีขึ้นหรือว่ายังไงครับ
กับน้ำหนักก็ขึ้น
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดจากเมื่อก่อนที่ว่าห้าสิบเท่าไหร่นะ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่นะครับขึ้นมาเป็นหกสิบเอ็ดนะครับร่างกายก็ดูสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับแล้วกลับไปกรีดยางไงครับ
คิดว่าคนเดียวแปดร้อยต่อปีนะ
เอา ตั้งแต่ขวดที่เท่าไหร่อ่ะที่กลับไปกรีดยางคาวตอง
สองขวด
อ๋อคุณผู้ฟังครับทางคุณบุญประเสริฐเนี่ยดื่มคาวตองแม็กไปสี่ขวดนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ไปกรีดยางในช่วงนั้นแต่ก็ยังฉีดอยู่ปกติ นะครับแต่หลังจากนั้นพอคาวตองแม็กเปลี่ยนมาเป็นคาวตอง ก็มาดื่มคาวตอง ไปอีกสองขวด
ห้า ครับ
ทั้งหมดห้าขวดแต่ว่าพอขวดที่สองแล้วเนี่ยก็เริ่มกลับไปกรีดยาง
ได้
กี่ต้นนะครับที่เริ่มกลับไปกรีด
เจ็ดแปดร้อยต้นได้
จากที่กรีดไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ
ครับ
กลับไปกรีดเจ็ดแปดร้อยต้นแล้วอาการเหนื่อยอาการหอบอะไรไม่มี ปกติเหมือนคนทั่วไป
มีเหงื่อออกเยอะเมื่อก่อนแต่เหงื่อไม่ออกเลย
ครับอืม อืมเมื่อก่อนเหงื่อออกเยอะนะครับแต่ตอนนี้ก็สบายแล้ว แล้ว หลังจากกินคาวตองแม็กมาห้าขวดเนี่ย น้ำตาลลด มาเท่าไหร่ฮะหรือว่ายัง
เหลือร้อยเจ็ดสิบ
ปัจจุบันเหลือร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
จากห้าร้อยสอง นะครับปัจจุบัน เหลือร้อยเจ็ดสิบนะครับก็เกือบจะ ปกติเกือบจะปกตินะครับ
ครับ นี่ก็นัดเดือนหน้านี่ก็หน่อยว่าเจ็ดสิบ
แล้วก็ยังฉีดอยู่ไหม
ฉีด
ฉีดยังฉีดอยู่
ครับ
แต่ยาหมอโรงพยาบาลกินอยู่ไหม
ไม่กินเลยฉีดฉีดอย่างเดียว
ฉีด ฉีดอย่างเดียวแต่ยาหมอยาหมอไม่กินแล้วนะครับแต่หมอนัดเดือนหน้า
ครับ
ครับ คุณบุญประเสริฐรู้สึกพึงพอใจไหมครับกับสมุนไพรคาวตองของคุณหมออุดมฤทธิ์คำ
พอใจ ดี
ดีไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิดคะแนนหนึ่งร้อยเนี่ยจะให้สักกี่คะแนนดี
ให้ เก้าสิบห้า
อ่าเก้าสิบห้านะครับไม่ใช่เอาใจคุณหมอที่นั่งอยู่ตรงนี้นะเจ้าของยิ้มเลยนะครับนะครับนี่คือ
ดี กินมาแล้วยา
ความมั่นใจครับไปรักษามาทุกที่แล้ว
ครับก็ว่ายาแล้วนี่ก็กินกินกินไป
ครับ
ไม่ได้พ้นนักยา
อืม ครับผมครับนี่คือคุณประเสริฐบุญประเสริฐนะครับรุ่งเรืองศรีรุ่งเรืองศรีนะครับซึ่งผู้ที่ป่วยจากอาการเป็นโรคเบาหวานนะครับน้ำตาลขึ้นสูงสุดถึงห้าร้อยสองปัจจุบันเนี่ยหลังจากกินสมุนไพรคาวตองดื่มสมุนไพรคาวตองไปแล้ว น้ำตาลลดลงมาเหลือร้อยเจ็ดสิบนะครับขอเชิญคุณหมอดมรินทร์ครับ
ครับ กรณีของคุณบุญประเสริฐ คุณบุญประเสริฐรุ่งเรืองศรีนะครับ ก็เป็นเบาหวานมาตั้งแต่อายุ สามสิบแปด ปี น้ำตาลขึ้น ห้าร้อยสอง ไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ปรากฏว่าได้รับการรักษาในแบบแผนที่ทั้งกินทั้งฉีดนะฮะ กินก็คือยาเม็ด นะครับ ยาเม็ดที่ไปกระตุ้นตับอ่อนให้ผลิตอินซูลินมากขึ้น แล้วก็ฉีด ถ้าฉีดเนี่ยก็คือฉีดอินซูลินเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าคนเป็นโรคเบาหวาน จะมีสองชนิด ชนิดที่หนึ่งและชนิดที่สอง ชนิดที่หนึ่งเนี่ยเป็นโรคเบาหวานที่เขาเรียกว่าเป็นเบาหวานสำหรับเด็ก มักจะเกิดขึ้นก่อนอายุ ยี่สิบ ปี เบาหวานชนิดนี้ เซลล์ของตับอ่อนที่เรียกว่าเบต้าเซลล์จะถูกทำลายโดยสิ้นเชิง ไม่สามารถจะผลิตอินซูลินได้ ก็ต้องใช้วิธีฉีดอินซูลินเข้าไปทดแทนนะฮะ ชนิดที่สองเนี่ยเป็นเบาหวานในผู้ใหญ่ จะอายุตั้งแต่สามสิบห้าจนถึงหกสิบปีเนี่ยจะเป็นมากนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้ผมอาศัยสถิติจากประเทศอเมริกานะฮะ หนึ่งในสี่คนของประเทศของคนในอเมริกาเป็นเบาหวานและคนที่เตรียมเข้าสู่ระยะเบาหวานก็คือการทดสอบน้ำตาลเนี่ยแสดงว่า หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าคุณเป็นเบาหวานแน่นอน เพราะฉะนั้นคนหนึ่งในสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกาเนี่ยมีปัญหาเบาหวานแน่นอน ในเมืองไทยของเราก็ตามมาติดๆนะครับ ตอนนี้ เบาหวานจะเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่จริงๆแล้วผู้เชี่ยวชาญโรคเบาหวานบอกว่าคนที่เป็นเบาหวานเต็มขั้น แล้วก็เตรียมตัวเข้าสู่การเป็นเบาหวานนะก็จะมีประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะฮะ เนื่องจากวัฒนธรรมการกินอาหารเนี่ยผิดไปนะฮะ ผมอยากจะพูดถึงกรณีของคุณบุญประเสริฐ ครั้งนี้ที่เรามาสัมภาษณ์เนี่ยท่านบอกว่ายังฉีดอินซูลินอยู่นะฮะ แต่น้ำตาลลดลงเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถ้าน้ำตาลลดลงต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมื่อไหร่ก็ถือว่าปกตินะฮะ อันนี้ยังยังไม่ไม่ปกติ เบาหวานชนิดหนึ่งนะฮะ ทางการแพทย์บอกว่าไม่มีทางรักษา ยังไม่รู้ว่าจะรักษาอย่างไร เนื่องจากตับอ่อนถูกทำลายโดยสิ้นเชิง แต่จากการวิจัยนะครับที่ประเทศบราซิลนะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับเขาทดสอบการใช้เทคโนโลยีสเต็มเซลล์นะฮะในการรักษาเบาหวาน ปรากฏว่าคนไข้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หายจากการเป็นเบาหวาน คือไม่ต้องฉีดอินซูลินเป็นเวลาต่อเนื่อง สาม ปี ดังนั้นวงการแพทย์ก็จะต้องเปลี่ยนความคิดแล้วนะฮะ การใช้สเต็มเซลล์ในการรักษาเบาหวานได้ผล เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นหนึ่งในทีมวิจัยจากทั่วโลกที่กำลังมีการทดลองเรื่องของสเต็มเซลล์อยู่ สเต็มเซลล์ที่พวกเรากำลังจะสัมผัสใน ขวดของคาวตองเนี่ยก็คือว่า การวิธีการผลิตนะฮะผมได้พยายามทำให้มันเกิดสารที่ไปกระตุ้นสเต็มเซลล์ในร่างกายของเราก็คือเบต้าเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนจากแหล่งต่างๆก็จะมีประสิทธิภาพไม่เหมือนกันนะครับแต่จากประสบการณ์ภาคสนามของเราเนี่ยนะครับเรารู้ว่า โรคเบาหวานทั้งชนิดที่หนึ่งและชนิดที่สองก็ได้ผลเหมือนกันนะฮะอันนี้ผมยังไม่สรุปนะครับแต่ว่าหลายท่านนะฮะหยุดการใช้อินซูลินไปแล้วนะฮะหลังจากนี้อีกสัก สองสาม เดือนนะครับคุณอาคมผมคิดว่าเราน่าจะได้มาติดตามกรณีของคุณประเสริฐเพื่อเป็นตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ครับ ครับผม
คุณประเสริฐสามารถจะหยุด ฉีดอินซูลินได้ไหมถ้าหยุดฉีดอินซูลินได้ก็แสดงว่าเบต้าเซลล์ในตับอ่อนสามารถที่จะกลับมาเป็นปกติสามารถที่จะผลิตอินซูลินได้อันนี้ก็จะเป็นความหวังให้กับผู้ป่วยเบาหวานทั้งสองชนิดทั่วประเทศไทยและก็ทั่วโลกในอนาคตนะครับ
ครับขอบคุณมากครับนี่คือคุณหมออุดมรินคำผู้ผลิตและวิจัยสมุนไพรคาวตองนะครับเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับ วันนี้นะครับทาง คุณบุญประเสริฐนะครับรุ่งเรืองศรีผู้ซึ่งมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรคเบาหวานนะครับได้มาให้ข้อมูลเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆท่านนะครับคุณประเสริฐทางทีมงานนะครับจะขออนุญาตเอาเทปบันทึกเสียงวันนี้เนี่ยไปเผยแพร่ออกอากาศนะตามสถานีทั่วประเทศเนี่ยจะขัดข้องไหมครับ
ไม่ขัดข้อง
ยินดีนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆท่านที่ท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจนะครับ
ครับ ครับ
กับช่วงนี้นะครับขอเชิญคุณประเสริฐฝากคุณบุญประเสริฐนะครับฝาก ข้อมูลหรือว่า ให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านด้วยครับ
ครับไก่ กายกินสกาวตองดี
ครับ
ครับเป็นเบาหวานหาย
ครับก็นี่ก็คือคำยืนยันจากคุณบุญประเสริฐรุ่งเรืองศรีนะครับทีมงานข่าวตองนัมเบอร์วันนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการนะครับแล้วก็มีข้อเสนอแนะกันมาอยู่โดยอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ ข่าวตองเราไม่ได้หยุดยั้งในการพัฒนานะครับซึ่งทางเภสัชกรอุดมรินคำผู้ผลิตและวิจัยสมุนไพรไทยนะครับจากภูมิปัญญาของคนไทยนะครับต้นตำรับของสมุนไพรไทยซึ่ง ในอนาคตอีกสองปีข้างหน้านะครับหรือว่าอีกในเร็วๆนี้นะครับวงการแพทย์จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับซึ่งวงการแพทย์จะหันกลับมาใช้การรักษาด้วยระบบของสเต็มเซลล์นะครับแต่เราเป็นคนไทยนะครับเราเป็นคนพื้นบ้านเราโชคดีเราได้ดื่มสมุนไพรคาวตองซึ่ง เป็นการผลิตสเต็มเซลล์ระดับรากหญ้านะครับจากสมุนไพรคาวตองเพียงขวดละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับวันนี้ทีมงานก็ต้องขอขอบคุณ ขอขอบคุณทางคุณหมออุดมนะครับที่เดินทางมาจังหวัดกระบี่และคุณบุญประเสริฐรุ่งเรืองศรีนะครับขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับหายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วมีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอบคุณมากครับ
ขาวตองขาวตองมหัศจรรย์สมุนไพรไทยแลนด์